คู่ชีวิต ไม่ค่อยชอบพูดความรู้สึกต้องแก้ไงครับ
ต้องมองก่อนว่าการที่เขาไม่ชอบพูดออกมาเนี่ยแสดงว่าเขาเนี่ยมีความทรงจำกับการพูดแล้วมันทำให้เกิดผลลัพธ์อะไร
อืม อ่า
เช่นบางทีเวลาพูดกันอะไรกันสุดท้ายแล้วคือทะเลาะกันหรือพูดไปบางทีผู้ชายก็ไม่ได้ฟังเขาก็เลยใช้วิธีการเป็น
อ่า อื มอืมอืม
ก็ไม่พูดดีกว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร
เงียบ แล้วเชื่อไหมครูก้อยหลายๆคู่เลยนะที่แบบว่ามันเหมือนกับพอไม่พูดไม่พูดมันเหมือนเก็บปัญหาไว้ใต้พรมอ่ะแล้วไประเบิดอีกทีคือเลิกเลยทีนี้วิธีแก้ทำอย่างไรก็คือการพิมพ์ออกไปหรือการเขียนลงไปในกระดาษเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์เถียงเลยครับเราเขียนได้จนจบเลย
อืม ใช่ อืม อืม หรือจะพิมพ์ส่งทางแชทก็ได้
พิมพ์ข้อความบ้านเนี้ยบ่อยมากนะ
อืม
คือแบบพิมพ์แล้วแบบแต่ในข้อความเนี่ยเหมือนเสียงดังมากเลยนะ
พิมพ์ อืม แต่จริงๆเงียบงัน
<laughs> ได้ยินเงียบกันทั้งคู่
แต่ว่าเนื้อความอ่ะ
ไม่ให้รู้ได้ยิน
มันอ่านทบทวนได้ไงคะ
อืม
พอมันอ่านทบทวนได้มันคิดตามได้มันจะมีสติมากกว่าแต่บางทีการที่เราพูดมันเหมือนเราใส่อารมณ์เข้าไป
ถูกต้อง ใช่กับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเผาปัญหาให้มันสิ้นซากไปเลย
destroy <laughs> ทำลาย
นะครับ
ทำลายล้าง
มันเหมือนเป็นเกมเลยนะ
นี่นะมันเป็นการทำลายล้างที่เกิดใหม่นะ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ใช่การทำลายล้างแบบดับศูนย์นะก็คือเราเข้ามาในห้องที่เป็นห้องที่เงียบเก็บเสียงเลยนะคะไม่มีใครรับรู้แล้วเราต้องมาตั้งกฎเลยว่าการพูดคุยในครั้งนี้จะต้องไม่ทะเลาะกันและสุดท้ายจะต้องจบด้วยการแก้ปัญหาไม่ใช่จบด้วยการเลิกราหรือว่าหย่าร้างโดยมีกฎกติกาที่ว่าเมื่อฉันพูดเธอต้องฟัง
ครับ แล้วตกลง เออ เออ ฟังไม่ว่าเรื่องนั้นจะจริงหรือไม่จริง
ห้ามพูดแทรกห้ามเถียง
และอยากเถียงแค่ไหนนะต้องปล่อยให้พูดจนจบเลยนะเมื่ออีกฝั่งหนึ่งพูดจนจบแล้วตาคุณบ้างล่ะคุณก็พูด
จนจบ นั่ง ฟัง
จบโอ้โหพอพูดจบแล้วเฮ้ยได้สติขึ้นมา
ฉันรู้ว่าฉันผิดอะไรอีกฝ่ายหนึ่งฉันรู้ว่าฉันผิดอะไรคราวนี้เราก็จับมือกัน ตกลงกันว่าโอเคครั้งหน้าที่แบบนี้ฉันไม่ชอบนะเธอไม่ชอบนะครั้งหน้าเราจะไม่ทำนะแล้วเราออกไปจากห้องนั้นโดยที่ไม่มีการขุดคุ้ยประเด็นนั้นขึ้นมาอีก
เห็นไหมครับว่าการเลือกมุมมองที่เหมาะสมกับคู่ของเรานะครับจะทำให้ชีวิตคู่เราดีขึ้นได้นะครับโดยที่เรามีปลายทางก็คือการมีความสุขร่วมกันครับ
ความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตคู่สร้างได้ด้วยการสื่อสารเพราะเราคู่กันค่ะ